Happy New Year เพจอีจันบันเทิงนะคะ
Happy New Year แฟนๆอีจันบันเทิงนะคะ
Happy New Year ครับเพจอีจันครับ ขออวยพรนะครับผมปีใหม่ให้กับเพจอีจันนะครับ
สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะ
ผมสิมาอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้สำหรับแฟนๆลูกเพจของเพจอีจัน
ปีใหม่ก็ขอให้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดี
ยิ้มต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างสดใสครับ
ปังๆเฮงๆ
คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งเลยครับ
ไม่เจ็บไม่จนไม่เจอคนใจร้าย
คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง
ชาวแฟนเพจอีจันทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ
สุขภาพดีแล้วก็มีความสุขตลอดปีเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเบิ้ลปทุมราชครับ ก็ขออวยพรนะครับผมปีใหม่ให้กับเพจอีจันนะครับรวมถึงแฟนๆของแฟนเพจอีจันด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับทั้งผู้ที่สร้างข่าวนะครับและผู้ที่รับข่าวสารด้วยนะครับให้มีความสุขทั้งสองทางขอให้อีจันอยู่เคียงข้างประชาชนตลอดไปขอให้มีข่าวสารดีๆแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับติดตามเพจเยอะๆไปจนถึง ยี่สิบ ล้าน sub เลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีโบนัสเยอะๆเดินทางกลับบ้านมาทำงานก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ Happy New Year ครับเพจอีจันครับ
สวัสดีครับผมโจยมนินครับผู้บริหารหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้นะครับผมสิมาอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้สำหรับแฟนๆลูกเพจของเพจอีจันนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ครับขอให้ทุกๆท่านมีความสุข ในเทศกาลปีใหม่แล้วก็ขอให้ท่านเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับร่ำรวยเงินทองอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนสุขในที่ว่าลำทำในที่ว่าเลิศเพราะในที่ประเสริฐจงเป็นของแฟนๆของเพจอีจันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับขอให้มีความสุขในการเที่ยวในการใช้ชีวิตช่วงเทศกาล ปีใหม่นี้นะครับแล้วก็สาวน้อยเพชรแพงเราก็จะสร้างสรรค์ นะครับทำหน้าที่ผลิตผลงาน นะครับมอบความสุขให้ท่านบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือผลงานเพลงจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับขอบคุณมากมายครับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับหมอลำ ก็คือต้องอยู่กับแฟนๆอยู่แล้วนะครับไปไหนไม่ได้มันเป็นวิถีของศิลปินฉะนั้นคือครับเต็มที่เหมือนเดิมครับเทศกาลปีใหม่ครับเจอกันหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ่อโจอุ๋งอิงครับคือเราจะมีการปรับปรุงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นไตรมาสที่สองหลังจากเปิดวงก็คือช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็จะปรับปรุงแสงสีเสียงแล้วก็รูปแบบการโชว์ชุดโชว์ฉะนั้นคือพี่น้องเริ่มหลังจากปีใหม่ไปพี่น้องก็เห็นว่าแปลกใหม่โชว์ใหม่บนเวทีสาวน้อยครับปีหกเจ็ดก็คือต้องจบฤดูกาลไปแล้วเริ่มต้นที่กันยายนเปิดฤดูกาลแสงสีเสียงใหม่หมดทุกอย่างครับติดตามได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจที่เพจเนาะส่วนที่ YouTube นะครับ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ YouTube ที่ช่องจริงก็คือช่องคนติดตามสองล้านสามแสนกว่าคนติดตามนะครับที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหรือช่องเพลงอยู่ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดกดติดตามกด Subscribe ได้เลยครับ
วูดี้นะครับปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทั้งอีจันและแฟนๆอีจันที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนี่ยพบแต่ความสุขความสำราญนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดและขอบคุณอีจันที่เป็นสื่อกลางที่ดีมากให้ข่าวสารที่ดีเยี่ยมลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นอีจันเองหรือว่าอีจันบันเทิงด้วยนะครับวูดี้เองก็ต้องขอขอบคุณที่ ทุกคนให้การสนับสนุนวูดดี้มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็จะสัญญาว่าปีใหม่นี้จะมีเรื่องปังๆเกิดขึ้นแน่นอน เช่นเดียวกับอีจันมั่นใจว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ happy สุขสมหวังกันทุกคนนะครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะสำหรับเพจอีจันบันเทิงนะคะ ขอให้สุขภาพดีแล้วก็มีความสุขตลอดปีเลยค่ะ
สวัสดีแฟนคลับของอีจันนะคะ ผู้อ่านผู้ชมอีจันทุกๆท่านแล้วก็ทีมงานอีจันนะคะ ก็อยากจะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ขอให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่ความสุขนะคะในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year แฟนๆอีจันนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟรมริชนนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมและอั้นครับ
พวกเราจาก Twin The Series ครับ ก็เฟรมนะครับ ขออวยพรนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งเลยครับ
พบเจอแต่สิ่งดีๆในวันปีใหม่นี้นะครับ และขอให้มีความสุขมากๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
Happy New Year
สวัสดีครับดีเจมะตูมนะครับกราบสวัสดีนะครับผมแฟนๆนะครับเพจอีจันและก็เพจอีจันบันเทิงทุกๆคนด้วยนะครับผมปีหมดไปแล้วปี สองสิบสาม ของเรานะครับผมอะไรก็ตามที่มันขาดทุนในปีนี้ที่มันไม่สมหวังในปีนี้ทิ้งมันไว้ และก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะอย่างมีความสุขแล้วก็อะไรก็ตามที่มันขาดทุน ขอให้ปีนี้กลับมาได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมสุขภาพจิตของตัวเอง ไม่เจ็บไม่จนไม่เจอคนใจร้าย คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับอีจันปีหน้ามะตูมตั้งเป้าอะไรไว้หรอ อยากพัฒนาหุ่นและร่างกายให้ได้อีกระดับหนึ่ง ปีหน้าขอเน้นเรื่องออกกำลังกายอย่างเดียวเลย
อ๋อโอเค
ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะฝากอีจันด้วยค่ะ
สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะคะโยชินะคะ ก็จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยค่ะ ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แฟนเพจอีจันทุกคนเลยนะครับครูเจนจากพูดเดนพีจีนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ อยากให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังและรวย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 ไปด้วยกันนะครับ และสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะครับ และเราจะมีความสุขไปด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยกันนะครับ
ค่ะก็แฟนๆชาวอีจันนะคะใหม่นะคะ ก็ขออวยพรปีใหม่นี้นะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ ชาวแฟนเพจอีจันทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็รวยๆตลอดทั้งปีค่ะ
Happy New Year เพจอีจันบันเทิงนะคะ ก็ขอให้อยู่กับคนไทยนานๆนะคะ แล้วก็มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ให้คนไทยได้ได้เสพสาระนะคะ ความรู้ต่างๆนะคะ ตลอดตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่แฟนเพจอีจันบันเทิงทุกคนนะคะเมมีเซนค่ะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ปีมังกรก็ขอให้ทุกคนนะคะ แฟนเพจอีจันบันเทิงมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาค่ะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ รวมถึงนะคะ ใครอยากที่จะเจอคนรักที่ดี ก็ขอให้ปีนี้นะคะ เป็นปีที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องความรักด้วยค่ะเฮงเฮงปังปังเจอคู่แท้เนื้อคู่ที่ดีเกื้อหนุนกันนะคะ และรวมถึงค่ะ ขอให้แฟนเพจอีจันบันเทิงทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีกำลังใจที่ดีในการใช้ชีวิต ประสบความสำเร็จต้อนรับปีมังกรแบบนี้ตลอดทั้งปีไปเลยค่ะ Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่เพจอีจันนะครับผมก็ขอให้ลูกเพจอีจันทุกคนนะครับมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ยิ้มต้อนรับปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างสดใสครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ แฟนเพจอีจันนะคะ ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ปีใหม่ก็ขอให้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ก้าวเดินต่อไปด้วยจิตใจที่แบบเข้มแข็งสดใส แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ
สวัสดีค่ะอวยพรปีใหม่อีจันนะคะ ก็ขอให้อีจันและชาวแฟนๆของอีจันเนี่ยมีความสุขมากๆ ปังๆเฮงๆ อยู่กับเราไปนานๆ ตามทุกคอนเทนต์นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Happy New Year แฟนๆอีจันบันเทิงนะคะ ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ลอยไปกับปีเก่านะคะ แล้วก็ขอให้สุขสมหวังเงินทองความรักเฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเลยค่ะ Happy New Year ค่ะ